โอมือชอปเปอร์สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวครั้งแรกก็เกือบตกเครื่องแล้วนะคะการเที่ยวทะเลกระบี่ครั้งแรกของทีมลูกกะเหรี่ยงเราเลยอะไรที่สนุกแล้วก็ท้าทายสุดๆ
เป็น เป็นอะไร นี่ก็
คือบรรยากาศการขึ้นเครื่องครั้งแรกนะคะ น้องแพทแล้วก็หลานๆคือตื่นเต้นกันมากๆอยู่บนดอยปกติเห็นแต่ป่าแต่เขามาวันนี้จะได้เห็นทะเลแล้วก็เกาะไม่ตื่นเต้นไม่ได้แล้วจ้า
เพราะ พอมา จะ ถึง
แล้วจ้าทุกคนทะเลกระบี่ทะเลสีฟ้าสวยมากเลยจ้าถึงปุ๊บนะคะ
น้ำ มา
ไม่ขอพักผ่อนละจ้าทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรือไปดูเกาะกันเลยนะคะนี่ภูเขาจะแปลกจากที่บ้านนะคะ
ขึ้น ที่นี่
เพราะเป็นหินหมดเลยแรกที่แวะเลยนะคะ
จุด
ก็คืออ่าวมายาขอรอช้าแล้วนะคะ
ไม่
รีบเซลฟี่กันเลยจ้านี่น้ำใสมากๆเลยนะคะ
ที่นี่
ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยจากสีหน้านี่คือรู้เลยนะคะ
ดู
ว่ามีความสุขกันมากๆ ไม่มีความผิดหวังเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เด็ก ๆ ที่ดีใจนะคะ ที่ได้มาน้องแพทก็ดีใจมากๆเลยค่ะใจลงดอยจากเหนือสู่ใต้นะคะ
ตั้ง
เป็นอะไรที่ไม่ผิดหวังเลยจ้าทุกคนเพราะที่นี่น้ำใสมากถึงก่อนนี้คือตื่นเต้นที่สุดจะได้ดำดูปะการังกันแล้วปกติเห็นแต่รูปภาพแล้วก็วิดีโอที่เขาถ่ายไว้พอมาวันนี้นะคะ
มาถึง เพราะ ปก แต่
น้องแพทแล้วก็หลานๆได้มาเห็นจริง ๆ คือทุกคนว้าวมากเรียกว่าประสบการณ์ใหม่ไม่ได้แล้วจ้า
ไม่
มาเที่ยวทะเลกระบี่ทั้งทีนะคะไม่ได้ไปแค่เกาะเดียวนะ ทุกคนไปหลายเกาะเลยแพทแล้วก็หลานๆคือชอบมากเลยจ้าหลังจากเที่ยวดูเกาะเล่นน้ำทั้งวันนะคะ
น้อง พอ
ตกเย็นมาก็เพลียจ้าทุกคนหาอะไรกินกันท้องร้องจกๆไม่ไหวแล้วนะคะ
พอ
มาทะเลก็ต้องกินของทะเลความที่หิวกันมากๆนะคะ
ด้วย
มาถึงรีบหม่ำกันเลยจ้าทุกคนก็เลยถ่ายไว้ได้แค่นี้รุ่งเช้าของอีกวันนะคะ
พอรุ่ง
เรามาที่สระมรกตใสแล้วก็เย็นมากเลยเลยเพราะเป็นน้ำจืดจ้ะมีคนมาเล่นเยอะมากไปเล่นมาเหมือนเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะ
น้ำ ชอบ เล่น
ถึงเวลาขึ้นดอยกลับบ้านกันแล้วมีโอกาสพวกเราจะกลับมาเที่ยวกันอีกเวลานี้น้องแพทกับหลานๆขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบาย
ถ้า แต่